ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้พี่มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีความสุขมากๆแล้วกันครับ สุขมากที่สุดในโลก สมหวังทุกประการครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday ขอแบบขอแบบเน้นๆช้าๆหนึ่งที Happy birthday to you. Happy birthday to you สามท่าแบบ Happy birthday Happy birthday ใครอวยพรเก่งๆมานี่เร็ว ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้พี่มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทำตัวไม่ถูกเหมือนกันพอกูหันไปเจอกล้องมีความสุขมากๆแล้วกันครับ สุขมากที่สุดในโลก สมหวังทุกประการครับ Happy birthday to you. แต่ทั้งใจก็ยังรักเธอ ว่าฉันไม่เคยได้อยู่ของเธอเป็นอยู่เสมอก็แค่คนเคยมีตัวตน
ครับสวัสดีครับพี่บอมนะครับจากกรุงศรีออโต้นะครับก็ขอให้วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของทางพี่เทพเป็นวันที่มีแต่ความโชคดีพบคนดีมีคนเมตตามีลูกค้าเยอะๆกิจการเจริญรุ่งเรือง
ก็ขอให้พี่เทพมีความสุขมากๆนะคะ กิจการเฮงๆ ปังๆรวยๆ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนมอโต้ด้วยนะคะ
อ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยอดขายปังๆๆครับ แล้วก็ขอให้เป็นที่หนึ่งประเทศนะครับสำหรับยอดขายปีนี้
เอ่อสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณเทพขอให้กิจการรุ่งเรืองสำเร็จทุกเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ให้การอุปการะสหการประมูลตลอดไปค่ะ
ก็ขอให้เสี่ยเทพนะครับ ก็เจริญรุ่งเรืองเนาะขอยอดขายหนึ่งเป็นพันพันคันนะครับ เทพเก่งอยู่แล้วนะ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาสร้างล่าสุดเป็นโรงงานเนี่ย มันจะเป็นอะไรใหม่ ๆ ให้กับวงการรถมือสองนะครับ แล้วก็ฝีมือเขาผมเชื่อว่าระดับประเทศไม่มีใครเกิน
ขออวยพรนะคะ ให้น้องเทพนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็สำเร็จตามเป้าหมายในทุกๆ เป้าที่ตั้งใจของปีนี้เลยนะคะ
ขอให้พี่เทพมีความสุขมากๆนะครับผมรวยอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วนะครับ ขอให้ยอดขายปกติ ห้าร้อยอ่าขอ ห้าร้อย กว่าเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อยพันนะครับผมขอให้เฮงๆนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับพี่เทพครับ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่เทพก็ขอให้พี่เทพสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็หาเงินได้แบบเป็นพันๆล้านเลยนะครับ
พี่แนทนะครับจากธนาคาร ที ที บี นะครับ ก็ขอให้เฮียเทพมีความสุขมากๆนะครับ ก็ยังไง ที ที บี ก็อยู่ไปด้วยกันโตไปด้วยกันนะครับ
ขอให้พี่เทพนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะ
ค่ะจากเกียรตินาคินนะคะ ขอให้พี่เทพมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง กิจการร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขออวยพรให้เฮียสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอให้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะฮะ
ก็ขออวยพรให้เฮียเทพนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ดีๆ ของแสงอรุณออโต้คาร์นะคะ ให้มีความเจริญก้าวหน้าขยายสาขาแล้วก้าวต่อไปอย่างมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ